เหนียวใช่ปะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะ
เป็นไง
แบบมันมีเหงือกเทียมอ่ะเหมือนมีเหงือกเทียมอยู่ตรงเพดานอ่ะ
มารีวิว ปิ่นโต รุ่นเก่านะครับผมเป็น EP สองนะครับผมนี่ปิ่นโตรุ่นเก่า
ที่มันใส่ลายได้นะ
EP สองนี่
เออเออ
เออเท่าไหร่นะ
ก็
ฮะ
สองพันป่ะเขาลดลดลดรีเทนเนอร์อ่ะส่วนลดได้สองพัน
เป็นไง ปิ่นโตลาย
สองพันเองสองพันไม่เหรอ
ลายมังกรนะผมเนี่ย
สองพันบนบนสองล่างสองเหรอ
เออ เพราะว่าเพราะว่าเราได้ส่วนลดไงแค่สองพันเอง
น้องนินร้านทำฟันร้านนี้เขาทำดีไหม
ก็ที่เดียวกับแอนนี่หมอเขาวัยรุ่นนะหมอดิว
อืมหมอเดียวกับแอนป่ะ
คนละหมอ
คนละคนแอนหมอน้
อืมหมอเดียวผู้ชายเหรอ
ใช่
ำอาสี่ปีแล้วยังไม่เสร็จเลย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยยังไม่เสร็จเลย
ทำไมไม่เสร็จอ่ะ
มันยังมีไอ้นี่อยู่นะ
เป็นไงนี่เป็นไงโคตรเก่า
มันยัง ไม่สนิท
ก็เป็นประมาณนี้นะ
มันมีบางซี่ยังไม่
มันไม่เรียงกัน
ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมนะครับ
สี่ปีมันเอาเงินไปเท่าไหร่วะเนี่ยสี่หมื่นมั้ง
ไม่มันมันก็เสีย
กดแชร์กดไลค์กด subscribe
แพ็ก
เข้าแค่
ด้วย
เกจ
นั้นแหละแอนไม่
นะครับ
สาม
อืม
เสียเงิน
บ๊าย
หมื่น
มาสองปีแล้ว
บายอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
สามหมื่นหกใช่ป่ะเออ
ไม่เสียเงินมาสองปีแล้ว
ครับ